โอ้หิวหิว หิวกินข้าวยังลูก โอ้น่าจะหิวมาก ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอ ตรงหน้า เมรุนะครับ หรือว่าสถาน เมรุของ บ้านหนองแข้ครับตำบล จุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลังจากที่วันก่อนนี้มีงานฌาปนกิจศพ ของผู้วายชนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับ ของคุณอดุลนิลนิตครับผม แล้วก็เราได้เห็นบรรยากาศฝนมันตกครับ แล้วก็เห็นเด็กน้อย หมาน้อยนี่นะครับ ไม่รู้มันมาจากไหน ตอนนี้หิว เมื่อเช้า ผมได้เอาข้าวมาให้เด็กๆเขากิน กัดมือเลยล่ะครับ เพราะว่าหิวมาก มีมีผู้ใจบุญไหมครับ มีผู้ใจบุญพอจะรับเลี้ยงเด็กๆพวกนี้ได้ไหมครับ เนี่ย น่ารักมากเลยนะ เพราะว่าผมเรียกมาก็มาเลยนะครับ เนี่ยนะนะดูนะ ดูนะดูนะ สี่ตัวครับ อืม มีสี น้ำตาลแล้ว แล้วก็มีขาวตัวหนึ่งครับ ดูสิ ก็คือบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ หน้าเมรุวัดป่านะครับ วัดป่าของ เอ่อ วัดป่าโคกหนองแซง บ้านหนองแค่ครับผม ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ดูสิครับ ดูสิเขาจะใช้ชีวิตกันอยู่ยังไงครับ ตอนนี้ คือไม่มีใครมาให้ข้าวให้น้ำ เพราะว่าเมรุตัวนี้มันอยู่นอกพื้นที่อยู่ทางออกหมู่บ้าน แล้วก็ไม่มีวัด วัดก็อยู่ห่างออกไปก็ไกลเหมือนกัน แล้วเขาเขาเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงรู้ไหมครับ ผมเห็นวันก่อนนี่เขาอยู่ตรงใต้นะฮะ อากาศหนาวเขามาอยู่ตรงใต้ เนี่ยฮะ อยู่ตรงใต้ ใต้ที่ เผาศพผู้วายชนนะครับ ตรงนี้ฮะ เด็กๆเขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ มีใครเอามาทิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ อันนี้บรรยากาศมืดครึ้ม ฝนตก เนี่ยฮะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ข้างหลังก็เป็นป่า ครึ้ม ปกติกลางคืนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาแน่นอนครับ มันน่าจะ ปลีกวิเวกมากเลยครับ แต่เด็กเนี่ยผมสารเด็กๆเขาเนี่ยครับ โอเคนะครับ ผมจะขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ ลาไปด้วยกับเด็กๆ ทั้งสี่ครับ ดูนะครับ ผมถอยมาเขายังมา ทั้งสี่ตัว